ขอบคุณขอบคุณขอบคุณทันทีการุณนำกำลังใจมาให้ ลุงป้าไม่มีอะไร จะตอบแทนให้นอกจากคำว่าขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ
สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้าเด้อมากินต้มแซ่บเนื้องัวจ้าพี่น้องต้มแซ่บเนื้องัว มากินต้มแซ่บเนื้องัวนำกันแซ่บๆจ้า นี่เป็นไก่ย่างค่ะ ไก่ย่างบ้านแคนจ้า ไก่ย่างบ้านแคนมาจากเมืองยโสธรเพิ่นว่าค่ะ ไก่ย่างบ้านแคน มากินข้าวเช้านำกันแซ่บๆจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้าเด้อมากินต้มแซ่บเนื้องัว กับไก่ย่างบ้านแคนจากเมืองยโสธรเพิ่นว่าจ้า มาแซ่บๆนำกันเบิ่งว่ามันสิแซ่บแฮงคือเพิ่นว่าบ่เนาะจ้าเนาะ มาเด้อจ้าเด้อข้าวเช้าจ้า มากินนำลุงนำป้ามื้อนี้จ้า แซ่บๆยั่วๆเลยจ้าแซ่บๆยั่วๆเนาะจ้าเนาะ แซ่บๆนำกันจ้าแซ่บๆนำกันจ้า